สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้แพทก็จะพามาเก็บลูกยอนะคะ ลูกยอที่เราจะเก็บนะคะ ต้องเป็นลูกยอที่สีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือยังเก็บไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บแบบนี้นะคะ นี่ เด็ดออกมาง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เก็บสีแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็มี อันนี้ลูกเล็ก น่ารักจัง นี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกยอมีประโยชน์มากเลยนะคะ อันนี้กำลังออกดอก กำลังเป็นลูกเยอะนะคะ ลูกเล็กๆ นี่ค่ะ ได้แล้ว ค่ะ นี่แพทก็เก็บลูกยอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ
มันข่อยเบิ่ง 85 คนนึง ข่อยเบิ่ง 86 เนาะ ตาลาย เอาลูกยอดองน้ำผึ้ง หรือเอาลูกยออันน้ำหมัก ไอ้น้ำหมักลูกยอ หรือสิเอาน้ำลูกยอดองน้ำผึ้ง
ลูกยอ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้แพทในคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ